แอนคือเก่าเนาะในแอน Channel คือเก่าในแอนมากินข้าวเนาะแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อแม่พี่น้อง
นี่น้องแอนกินข้าวกับปลาเนาะแม่พี่น้องกิน
ปลาทูเนาะแม่พี่น้อง
นี่เนาะแม่พี่น้องนี่ปลาเนาะ แม่พี่น้อง
เด็กกันมา มากินน้ำกันเด้อแม่พี่น้อง
กินกับน้องอาแดนเนาะแม่พี่น้องอ่ะสบายดี
สบายดีน้องแดน
ไป
สบายดี
ทาง เอฟ ซี น้องอาแดนเนาะ
ทางเอฟซี
นี่เนาะ แม่พี่น้อง
แซ่บเนาะแม่พี่น้อง มันกินกับมันกินกันเรื่องชีวิต
น้องเบ็ดก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง กินข้าวเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง
ปลาทู
ยายเนาะ
Không hà trò nữa.
พี่น้อง
อืมอืม
ยายเนาะพี่น้อง กินข้าวเนาะยายกินข้าวเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง
ปวดสงอด เป็นมาจ่
ยายเนาะพี่น้องยายน้องบิดกับน้องแอนน้องแดนน้องแม่พี่น้อง
เราจะเอาเบาอีกแล้วไปพี่น้อง
นี่เนาะ
แม่พี่น้องบูแล้ว
ยายกินข้าวเนาะ
พิษปลาเยอะเพลงเราชิพัน ข่าวจะเป๊ะไหม กวางแอนแอนจูปลาแอนไอ้บนปลาจะแอน
แม่ก็คือแบบ
ปลาเป๊ะปลามันไอ้ปลามัน
กินข้าวเนาะ
ไม่โอ้ยปลา
น้องแม่พี่น้อง
ชอบนะพี่น้อง
ใจไม่เอา
กินข้าว กินข้าวตอนค่ำเนาะแม่พี่น้อง
ปลาหมด
นี่ พี่น้อง ประมาณห้าโมงเนาะแม่พี่น้องห้าโมงสี่โมงเนาะ กินง่ากินข้าวซ้ำนี้แหละเนาะแม่พี่น้อง
เราอาบน้ำกินข้าวนะแม่พี่น้อง
นี่น้องอะไรเนาะ นี่น้องแม่พี่น้อง กินข้าวเนาะ
มาให้ประสบเนาะแม่พี่น้อง กบเข้าบ้านเนี่ย แล้ว
ถ้าเขามีเนาะแม่พี่น้อง ถ้าเขามีไปเรียนเป็นนางแอนเนาะ เนาะแม่พี่น้อง
แม่ไปมาคาบนะแม่พี่น้อง
ไปเล่นน้องมา เล่นลูกมะขามเนาะ โอ้ยก็ลืมเลยเนาะ แม่พี่น้อง ดื่มน้ำเนาะแม่พี่น้อง นี่เนาะแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่เท่าคอมมี่เนาะแม่พี่น้อง นี่ยายเนาะแม่พี่น้องน้องบิดลืมเลยไปปลาเนาะ แม่พี่น้อง น้องอะแดนดื่มน้ำเนาะแม่พี่น้อง นี่ข้าวเนาะ กินข้าวกับปลาทูเนาะแม่พี่น้อง
ตอนที่ตาคือจับไทยตา
นี่เนาะ
ภาพเลยมันเลย
น้องแอนว่าแซ่บเนาะ <laughs> น้องอแดนตำเนาะแม่พี่น้อง ตำปลาทูเนาะ อิ่มแล้วบ่ท้าแดนอิ่มแล้วบ่
ภาพภาพ ยัง
ยังเนาะแม่พี่น้อง
น้ำไม่อิ่มครับ
กินสามคนเนาะแม่พี่น้องกับยายเนาะแล้วก็ท้าแดน แล้วท้าแดนน้องแอนเนาะแม่พี่น้อง แม่พี่น้องแม่น้องแอนจักไปใส่เนาะ เอาบ่ฮู้คือกัน
แม่ไปซบนะแม่พี่น้องไปซบเท่าบ้านนี่เนาะ
ไปศพคนตายเนาะแม่พี่น้อง ศพคนตายเนาะ นี่เนาะแม่พี่น้อง กินข้าวเนาะ ของสามคนเนาะ เมื่อกี้นี่หัวเราะเนาะแม่พี่น้อง
มันนึกกล้าเผื่อเอา อันนี้เคยตามบ้า
ครับพูดแบบ
เงา ไหนไหนห้องรวยยังได้ชั่วแล้วล่ะ
มาเนาะแม่พี่น้อง
อันลอกที่จะปวดแล้วล่ะแบบ เดี๋ยวก็ตายที่ปวดแล้ว
นี่เนาะแม่พี่น้อง
ก็เขาไอ้ แล้วก็ไอ้เปิดไหม
นี่หกวิเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเด้อแม่พี่น้อง นี่น้องแอนก็อิ่มแล้วเนาะแม่พี่น้อง
เสร็จมาเองจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจบ๊ายบาย